สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า เมื่อเจอคนขี้อิจฉา ริษยากลั่นแกล้ง คิดไม่ดีกับเรา ควรทำยังไง เมื่อเจอคนขี้อิจฉาริษยากลั่นแกล้ง คิดไม่ดีกับเรา เราควรทำยังไง มีให้เลือกสามทีม หนึ่ง สอง สาม ทีมที่หนึ่ง ทีมที่สอง ทีมที่สาม เมื่อเจอคนขี้อิจฉาริษยากลั่นแกล้ง คิดไม่ดีกับเรา ควรทำยังไง เราก็มาเริ่มทีมที่หนึ่งนะคะ ทีมที่หนึ่ง ทีมที่หนึ่ง นี่ แถวของ ตัวคุณ สี่ใบแรกคือแถวของตัวคุณ แล้วก็ อีกสี่ใบ ก็เป็นแถวของคนที่ คิด ร้าย คุณ เราก็มาดูคำแนะนำ เขาก็เป็น เจ้ากรรมนายเวรที่ผูกจิตแรงอาฆาตพยาบาท ข้ามภพข้ามชาติมา นี่คือ ประตูมิติ คนคนนี้ มีความอดทนอันเป็นเลิศ คุณมีคนที่ อาฆาตพยาบาท คุณมีคนที่อาฆาตพยาบาทคุณเนี่ย ห้าคน ด้วยบารมีที่คุณมีเนี่ย เขาไม่สามารถทำอะไรให้คุณ เดือด ร้อน ได้เลยสักนิดเดียว คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังคอยปกป้องคุ้มครอง คนพวกเนี้ย สิ่งที่เขาพยายามจะทำกับคุณเนี่ย เขา เขาได้แค่คิดนะ เพราะว่า Hermit เนี่ยก็คือเป็นการวางแผนเป็น จอมวางแผน King of Wands เนี่ยก็ เหมือนแบบทำได้แค่พูดมากหรือนินทา แต่สิ่งที่เอ๋บอกได้เลยว่าศัตรูของคุณเนี่ย เขาเป็นคนที่ มีความน่ากลัวมากกว่าที่คุณคิดนั่นก็คือเขาเป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก เหมือนแม่ที่ฟูมฟักลูกในครรภ์ถึงเก้าเดือน คนที่อาฆาตมาตร้ายท่านเนี่ย เขามีความอดทนมาก คนที่อาฆาตพยาบาทมาตร้ายในตัวคุณเนี่ย เขาเป็นคนที่มีความอดทนมากในระดับที่ว่า ไม่น่าเชื่อว่า จะ อดทนได้ ขนาดนี้ แค่ มองก็ รู้สึกว่า เขาเป็นคนที่เล่นไม่เลิก คนที่คิดพยาบาทอาละอาฆาตมาตร้ายคุณอะไรเนี่ย เขาเป็นคนที่เล่นไม่เลิก กัด กัดไม่ปล่อยด้วยนะ เป็นคนที่เล่นไม่เลิก เป็นคนที่กัดไม่ปล่อย คุณอาจจะต้องปวดหัวเพราะคนคนนี้ ค่อนข้างมาก ต่อให้คุณเนี่ยพยายามที่จะ สู้ ถามว่าคุณน่ะสู้กับเขาได้ไหม คุณสู้กับเขาได้ คนคนนี้เนี่ยนะ เนี่ยมันเป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะ เนี่ยราชาไม้เนี่ย อันนี้ก็เป็นไพ่ราชาไม้ นี่ก็ King of Wands King of Wands สามคนเลย เนี่ย ศัตรูของคุณเนี่ย เป็นเพศตรงข้ามกับคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คนที่อาฆาตพยาบาทคุณก็คือผู้ชาย หากคุณเป็นผู้ชาย คนที่อาฆาตพยาบาทคุณก็คือเพศตรงข้าม คุณเนี่ยมั่งคั่งร่ำรวยมีเงิน เขาทำให้คุณเนี่ยมีแผลในใจ แล้วก็ร้องไห้ แต่ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้คุณเนี่ยแข็งแกร่งและทรงพลังคุณมีเงิน คุณเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่ดีๆ คุณเป็นคนที่พูดเก่ง เนี่ย คนเนี้ยพูดเก่ง คุณเป็นคนที่พูดเก่ง คนนี้ก็พูดเก่ง โดยพื้นฐานเนี่ย คุณเป็นคนที่มีคำพูดที่ทรงพลังอ่ะ คุณเป็นนักการตลาด คำแนะนำเนี่ยมันขึ้นดีนะ คำแนะนำก็คือว่า improving health คุณควรจะใส่ใจในการปรับปรุงสุขภาพของตัวเองให้ฟิตเปรี๊ยะ improving health เนี่ย การปรับปรุงสุขภาพของตัวเองให้ฟิตเปรี๊ยะ ฟิตเปรี๊ยะอะ คือคุณอะสามารถทำให้สภาพร่างกายของตัวเองแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมได้ การรักตัวเองอะมันอาจจะไม่โรแมนติกนะ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ชอบทำ การรักสุขภาพ การดูแลสุขภาพ การเยียวยาฟื้นฟู rejuvenating คุณควรจะฟื้นฟูสภาพร่างกายของคุณให้แข็งแรง สมบูรณ์ เขาวางแผนไม่ดีกับคุณอยู่แล้วล่ะ คนที่คิดร้ายคุณเนี่ย เขาวางแผน มันเป็นอดีตกรรมที่อดีตชาติเนี่ย ไม่ถูกกัน อดีตชาติไม่ถูกกัน ด้วยโชคชะตาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็เลยต้องเจอกันด้วยโชคชะตา เจอกันเพราะโชคชะตา เขาต้องการที่จะเอาชนะคุณอย่างมากเลยนะ เนี่ย เขาต้องการจะเอาชนะคุณ คนคนนี้อยากจะเอาชนะคุณอย่างมาก แต่คุณไม่ต้องสนใจหรอก เพราะว่าถึงยังไงอ่ะ เขาก็เอาชนะคุณไม่ได้ เขาไม่สามารถเอาชนะคุณได้หรอก คุณมีคนให้การสนับสนุน แฟนคลับ คนที่ให้การสนับสนุนคุณน่ะมี คุณควรจะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพราะสุขภาพของคุณตอนเนี้ยไม่ดี มันเป็นไพ่เดทเลยอะ คุณควรหันมาดูแลสุขภาพ ไพ่มันก็บอกนะว่า คุณน่ะไม่พอใจใครบางคนน่ะ แล้วคุณก็บล็อกเฟซเนี่ย คุณบล็อกเฟซ คุณน่ะยุติความสัมพันธ์ คุณต้องการอยู่กับคนที่คุณน่ะคุยด้วยแล้วคุณมีความสุข อันนี้อาจจะหมายถึงการสิ้นสุดความสัมพันธ์ก็ได้ เหมือนคุณน่ะตัดสินใจสิ้นสุดความสัมพันธ์กับผู้หญิงไม่ดี ผู้หญิงที่ขี้อิจฉา ผู้หญิงร้ายกาจ ผู้หญิงขี้อิจฉา อันนี้คือคุณน่ะบล็อกเฟซบล็อกไลน์ คือคุณไม่สนใจอ่ะ คุณบล็อกเฟซบล็อกไลน์กับคนคนนี้ แล้วคุณก็สิ้นสุดความสัมพันธ์ไปแล้ว ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็ตามเนี่ย คุณก็ไม่สน เพราะคุณรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ ไม่ใช่คนดี เขาเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมและวางแผนทุกอย่าง ผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นคนที่ ผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นคนที่เล่นไสยศาสตร์มนต์ดำ หรือผู้หญิงคนนี้คือเป็นคนที่มีความร้ายกาจ คนคนนั้นเนี่ยเขามีความต้องการที่จะเอาชนะคุณอย่างรุนแรง เขาคิดว่าเขาอะมีความสามารถไม่แพ้คุณ คุณเป็นคนที่พูดเก่ง เขาก็พูดเก่ง เหมือนเขามองว่าคุณน่ะก็เป็นคนที่มีความสามารถ เขามองว่าคุณก็เป็นคนที่มีความสามารถ แต่ทีเนี้ยเขาต้องการที่จะเอาชนะคุณนั่นเอง ทีมที่สอง มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะ ที่ว่า เออเหมือนคุณน่ะ คนที่เลือกทีมที่สองเนี่ย เหมือนคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะ ทีนี้เราจะมาดูไพ่แถว เราจะมาดูไพ่แถวของคุณ คุณเป็นคนมีชื่อเสียงมากด้วยนะเนี่ย รวยด้วย สวยและรวยมาก คุณเป็นคนโลกส่วนตัวสูงนะ ไม่ใช่คนที่ใครจะทะเลาะด้วยง่ายๆ คุณเป็นคนโลกส่วนตัวสูงอ่ะ คุณไม่คุยไม่ยุ่งไม่วุ่นวายอะไรกับใครอ่ะ คุณทะเลาะกับคนที่สวย อาจจะเป็นต่างชาติก็ได้ เขาจ้องเล่นงานคุณเต็มที่เลยแหละ บอกเลยคนคนนี้เป็นคนที่ ไม่อยากจะพูดเลยว่าเหมือนเหมือนกับว่า คุณแพ้เขาแน่อะ ไพ่คำแนะนำอ่ะบอกว่าให้คุณอ่ะกินอาหารออร์แกนิกเพื่อสุขภาพ เพื่อสุขภาพกรุณาทาน อาหารออร์แกนิกก็คือผักปลอดสารพิษ หมูที่เลี้ยงโดยไม่ได้ใช้สารเคมี เห็นไพ่ชุดนี้แล้วเนี่ยนะ บอกได้เลยว่า คุณน่าจะแพ้เขาอ่ะ คุณเป็นคนมีชื่อเสียงนะ คุณเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน มีคนที่ ให้การยอมรับในความสามารถคุณ เนี่ย คุณเป็นผู้ชายที่เก่ง คุณเป็นผู้หญิงที่ เป็นคนที่แบบเหมือนเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนอะไรแบบเนี้ย คุณเป็นคนที่เข้าถึงยากนะ แต่ว่า คนคนนี้ เขาไม่ใช่คนธรรมดา เขาไม่ใช่คนธรรมดา แล้วก็ มีคน บอกให้เขาทำ อันนี้คือไพ่เกี่ยวกับคดีความนะ เหมือนกับว่า เหมือนคุณทำอะไรบางอย่างอะที่มันผิดน่ะ แล้วเขาอะ กำลังลงโทษคุณอยู่ คุณทำบางอย่างที่มันผิด คุณเป็นคนทำมาหากินน่ะ คุณเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนน่ะ อันแรกเลยเนี่ย คุณน่ะเป็นคนมีชื่อเสียง คนที่เลือกทีมที่สองเนี่ย จริงๆ คุณเป็นคนรักความยุติธรรม คุณเป็นคนรักความยุติธรรม คุณเป็นคนที่เข้าถึงยาก คุณเป็นคนโลกส่วนตัวสูง มากด้วย คุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมาก คุณเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน คุณเป็นคนขยันทำมาหากิน คุณเป็นคนมีชื่อเสียง แต่ฝ่ายเนี้ย เขาได้ไพ่ Major Arcana สองใบอะ แล้วก็ได้ไพ่ Minor สองใบ คุณได้ไพ่ Minor อะสี่ใบ เขาได้ไพ่ Major สองใบ แล้วก็เป็นไพ่ใหญ่มาก เป็น สาวงาม แล้วก็เป็นคนที่ สวย และ รวยมาก คนคนนี้เป็นคนหน้าตาสวย ทำงานทางด้านคอมพิวเตอร์ เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาดลจิตดลใจอ่ะ เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลจิตดลใจให้ ให้เขาต้องเล่นงานคุณอ่ะ แต่ไพ่ก็คำแนะนำก็แค่บอกว่าการทานผักนะคะ มันจะทำให้ สุขภาพของลำไส้การขับถ่ายดี ไพ่บอกว่าให้คุณทานอาหารปลอดสารพิษ organic food ก็คืออาหารปลอดสารพิษ เช่น มันจะมีข้าวหอมมะลิที่ปลูกแบบระบบออร์แกนิก ก็คือไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลย ข้าวที่ปลูกแบบออร์แกนิกเนี่ยราคาแพงนะ เออ ถุงหนึ่งก็สามสี่ร้อยแล้วอะ ผักปลอดสารพิษ ข้าวปลอดสารพิษ แต่เอ๋เคยเคยซื้อนะ ไข่ไข่ไก่ออร์แกนิกกินอะถ้าเราซื้อไข่ธรรมดาเนี่ยก็ห้าสิบบาท แต่ถ้าซื้อไข่ออร์แกนิกเนี่ยก็เก้าสิบบาท เหมือนไพ่บอกว่าคุณอะต้องระวังเกี่ยวกับการได้รับสารพิษ เพราะสภาพร่างกายของคุณเนี่ย มันมีสารพิษอยู่ในร่างกาย คุณควรจะดีท็อกล้างสารพิษ คุณมีสิทธิ์จะโดนฟ้องเป็นคดีความนะ จะเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์อะแล้วก็ เพราะว่าไพ่ใบเนี้ย มันคือไพ่ ตุลาการเนี่ย มันเป็นจัตติก มันมีเห็นไหมมีตาชั่ง คุณเป็นคนรักความยุติธรรมก็จริง แต่โบราณเขาว่าไว้นะ คนที่เป็นทนายความไม่ช้าหรือเร็วก็ต้องโดนฟ้อง คนที่ทำงานในวงการเกี่ยวกับตุลาการไม่ช้าไม่เร็วก็ต้องมีคดี เหมือนคุณน่ะจะโดนเล่นงาน จากคนที่ คือเอ๋มองว่าเขาเป็นคนที่มีอำนาจมากกว่าคุณนะ แล้วก็เขาก็มีพลังบางอย่างที่ มันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างมาดลจิตดลใจให้เขาเล่นคุณน่ะ คุณอาจจะกำลังมีปัญหากับคนที่เป็น เจ้าหนี้เงินกู้ คนเก็บเงินอะไรสักอย่างอ่ะ คุณมีปัญหากับสาวสวยที่ฐานะค่อนข้างรวย แล้วก็เป็นคนทำงานด้านคอม เป็นผู้หญิงที่มีลูกแล้ว แล้วก็เป็นคนสวย เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจอะไรสักอย่างอ่ะ เหมือนเขาอ่ะแบบว่าได้รับมอบหมายอะไรมา เหมือนเขาอาจจะได้รับมอบหมายจากทางธนาคารมาก็ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ คดีความก็ได้นะ อันนี้เป็น อ่า การดูไพ่แบบ ยังไงอ่ะ ก็คือมันเป็นการดู ดูดวงตามหน้าไพ่อ่ะ ถ้าคุณคิดว่ามันไม่ตรงกับคุณก็ ให้ข้ามไป เรามาดูทีมสุดท้ายนะคะ ทีมสุดท้าย สี่ใบแรกเนี่ยคือตัวคุณนะ ใบแรก The Lover ใบที่สอง หนึ่งดาบ หกดาบ สอง สองเหรียญ แถวของคุณเนี่ยได้ The Lover หนึ่งดาบ หกดาบ สองเหรียญ Magician แถวของศัตรูคุณได้ไพ่พ่อมด ได้ไพ่ Empress Empress สี่ไม้ Page of Swords สิ่งที่เป็นปัญหาของคุณเลยเนี่ยนะ ไพ่มันบอกว่าคุณน่ะจะต้องขอความช่วยเหลือ จากผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คำแนะนำเนี่ยคุณจะต้องขอความช่วยเหลือจาก ผู้หลักผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้รอดพ้นวิกฤตที่มันจะเข้ามา คนที่ไม่ชอบคุณ คนที่อาฆาตมาตร้ายคุณเป็นผู้ใหญ่ ที่มีบารมี เป็นเนี่ยเป็น Magician เป็น Empress เป็นสี่ไม้ แล้วก็เป็นเด็กดาบ เหมือนพ่อแม่ลูกบ้านของเขา คุณไม่ถูกกับ ผัวเมียคู่หนึ่งอะ แล้วผัวเมียคู่เนี้ยเขาก็มีลูก คุณไม่ถูกกับผัวเมียคู่หนึ่ง ซึ่งคนคนนี้บ้านอยู่ใกล้ๆคุณ เขาก็มีลูกชายมีลูกสาว คุณน่ะไม่ถูกกับเพื่อนบ้าน สิ่งที่ไพ่มันบอกเนี่ย อันเนี้ยหมายถึงการดูลายมือ การไปหาหมอดูก็ได้ คุณต้องการที่จะเอาชนะ และคุณก็รู้ด้วยว่า เพื่อนบ้านเนี่ยเจตนาไม่ดีกับคุณ อยากจะทำให้คุณเนี่ย เดือดร้อนเรื่องการเงินหรือทำให้คุณลำบาก แต่ไพ่มันออกไปแนวทะเลแนวแม่น้ำนะ ไพ่บอกว่าการไปล่องเรือ อันเนี้ยเป็นทะเล อันนี้แม่น้ำ การเอาชนะ คู่รัก หมายความว่าคุณน่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตหรอก เพราะว่าตัวคุณน่ะก็มีคนรักคอยให้กำลังใจ คุณต้องการที่จะเอาชนะ คุณเป็นคนชอบดูดวง คุณมีสิทธิ์ได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปล่องเรือ ตอนนี้คุณกำลังวางแผนจะทำให้เรื่องอ่ะมันจบลงแบบ ละมุนละม่อมที่สุด เอ๋มองว่าคุณน่ะไม่ถูกกับผัวเมียคู่หนึ่ง แล้วผัวเมียคู่เนี้ยเขาก็เป็นคนที่มีตังนะ ผัวเมียคู่เนี้ยเขาอาจจะมีเนี่ยอาจจะเป็นมันเป็นสี่ไม้อะเหมือนคุณอยู่ตรงเนี้ย บ้านเขาอยู่ตรงเนี้ย หมายความว่าคนสองผัวเมียเนี่ยอาจจะมีบ้านอยู่ใกล้คุณ หรือร้าน อยู่ใกล้คุณ ร้านขายของอยู่ใกล้คุณ ธุรกิจอยู่ใกล้คุณ แล้วก็เหมือนเขาเนี่ยมันเป็น Page of Swords อะเหมือนกับว่าคุณน่ะ ก็โดนเขาอะมองในแง่ไม่ดีหรือจ้องจับผิด คำแนะนำเนี่ยคุณน่ะ ต้องไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอร้องผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาช่วยเหลือ เพราะคนที่คิดร้ายคุณเนี่ยเป็นผัวเมียคู่หนึ่งที่เจตนาไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ อาจจะฐานะจนกว่าคุณก็ได้ คนคนนี้นะ อาจจะฐานะจนกว่าคุณก็ได้ แต่ไพ่ใบนี้หมายถึงผู้หญิงที่มีลูกสาว และอันนี้ก็คือลูกชาย หมายความว่าครอบครัวเนี้ย ครอบครัวเนี้ย พ่อแม่ลูก ลูกชายลูกสาวเนี่ย เนี่ย อาจจะลูกสาวเนี่ยเห็นไหม ทั้ง ทั้งพ่อ ทั้งแม่ ตัวพ่อเนี่ยคือตัวหลักเลย พ่อแม่ ลูกสาว ลูกชาย สี่คนเนี้ย เขามีแผนไม่ดีกับคุณ แน่นอน ซึ่งก็มาดูกันต่อนะคะ เอว่าเขามีแผนบางอย่างอะที่คิดไม่ดีกับคุณอะ เขามีแผนไม่อย่าง เขามีแผนไม่ดี เขามีแผนไม่ดีแน่นอน บอกได้เลย คุณมีบารมีของพระแม่อุมาปกป้องคุ้มครองดวงชะตา ผัวเมียคู่เนี้ยเจตนาไม่ดีกับคุณแล้วก็ ลูกชายลูกสาวเขาก็บ้าบ้าตามไปด้วย เขา ต้องการจะเอาชนะคุณ เนี่ย ตัวผู้ชายเนี่ยเล่นของนะ ตัวผู้หญิงเนี่ยมีอาจารย์เก่ง ตัวลูกสาวเนี่ยเขา มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียง ตัวลูกชายเนี่ยเหมือนเขาอยากจะได้เงินคุณ ครอบครัวเนี้ย ครอบครัวนี้เนี่ยนะ พ่อแม่ พ่อแม่ ลูกสาว ลูกชายเนี่ย ตัวพ่อเนี่ยก็คิดไม่ดีกับคุณ ตัวแม่เนี่ยมีอาจารย์เก่ง ตัวลูกสาวเนี่ยมองคุณเป็นคนที่กล้าหาญ ตัวลูกชายเนี่ยเหมือนอยากได้ผลประโยชน์จากคุณ คุณมีบารมีนะ เนี่ยคุณเป็นคนที่สามารถทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ คุณมีหอกอันศักดิ์สิทธิ์ คุณสามารถใช้หอกศักดิ์สิทธิ์เนี่ย แทงคู่ต่อสู้ คุณมีภาระต้องรับผิดชอบเยอะ คุณมีบารมีของพระแม่อุมาคอยคุ้มครอง คุณเป็นคนที่เก่งนะ ต่อให้ยืนด้วยขาข้างเดียวนะ ก็ไม่ล้มอ่ะ คุณเป็นคนที่ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะมาท่าไหนคุณรับได้หมด คุณเป็นคนที่มีบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ส่วนทางเนี้ยเหมือนกับว่า มันเป็นครอบครัวที่ เหมือนเขาคิดไม่ดีอ่ะคุณอ่ะ เป็นมีพ่อแม่ ลูกสาวลูกชายอ่ะ ที่ว่ามันคิดไม่ดีกับคุณอ่ะ เออ แต่คำแนะนำของไพ่ก็แค่บอกว่า เนี่ย เมื่อคุณไม่สบายใจเนี่ย การที่คุณได้คุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์การไปไหว้ขอพรเนี่ย ปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้นได้นะ ถ้าคุณนับถือพระเยซูก็ไป เอ่อ ไปไหว้พระเยซู ถ้าคุณนับถือทางมหาเทพ ก็ไปไหว้มหาเทพ คนที่คุณกำลังเผชิญอยู่เนี่ย เป็นคนร้ายกาจ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณน่ะต้องถือดาบในมือ ด้วยพลังความกล้าหาญของคุณเนี่ย จะไม่มีใครที่จะสามารถเอาชนะคุณได้ สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่าน โชคดีค่ะ